สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า เร่งชงรัฐบาลใหม่ เคาะแพ็กเกจ EV 3.5 D-Day 1 มกราคม 2567 ตอกย้ำไทยฮับอาเซียน นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะ กรรมการและเลขานุการร่วมคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด EV เปิดเผยภายหลังการลงนามความร่วมมือ MOU ยกระดับผู้ประกอบการยานยนต์มุ่งสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว หน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน สนช. สถาบันยานยนต์หรือสยย.และสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าแห่งประเทศไทยหรือ EVAT ว่าเมื่อการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เรียบร้อยบอร์ด EV จะรอความชัดเจนจากรัฐบาลใหม่ว่าจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างบอร์ดหรือไม่ หากคงโครงสร้างเดิมจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติมาตรการ EV 3.5 ซึ่งที่กำหนดทั้งการให้ส่วนลดราคารถยนต์ EV นำเข้าการกำหนดให้ค่ายรถตั้งโรงงาน EV ในไทยตลอดจนการให้สิทธิประโยชน์การกระตุ้นการลงทุนตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ EV โดยมาตรการใหม่นี้จะครอบคลุมและเพิ่มเติมจากมาตรการ EV 3.0 ในปัจจุบันที่เน้นการให้ส่วนลด EV นำเข้าและการกำหนดให้ตั้งโรงงานผลิต EV เท่านั้นซึ่งมาตรการจะหมดอายุสิ้นปีนี้ นายณัฐพลกล่าวอีกว่าแนวทางการส่งเสริมดังกล่าวนั้นเพื่อผลักดันประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิต EV แห่งภูมิภาคจากเป้าหมายการผลิต EV 30% ภายในปีค.ศ. 2030 หรือพ.ศ. 2573 บวกกับเทรนด์โลกปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้ความเข้มแข็งที่มีอยู่ต่อยอดสิ่งใหม่ล่าสุดนั้นภาครัฐและเอกชนจึงเดินหน้าด้านการทำวิจัยและพัฒนาในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการและนักวิจัยอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการร่วมมือพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยในอนาคต กรณีประเทศในภูมิภาคอาเซียนประกาศตัวเป็นฮับ EV เช่นเดียวกันกับประเทศไทย เรื่องนี้ไม่แปลกเพราะมีการประกาศมาตลอด ซึ่งไทยนั้นทราบดีและพยายามออกมาตรการการกระตุ้นการลงทุน ทั้งการออกแพ็กเกจ EV 3.0 ผ่านการเป็นส่วนลดให้กับผู้ซื้อสูงสุด 1.5 แสนบาทต่อคัน ซึ่งค่ายรถยนต์ต้องผลิตชดเชยตามจำนวนที่นำเข้า นอกจากนี้ยังมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน การออกมาตรการยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน ตั้งศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติ การลดภาษีจดทะเบียนประจำปี การติดตั้งสถานีประจุไฟฟ้าในที่สาธารณะ นายณัฐพลกล่าว รายงานข่าวแจ้งว่าเบื้องต้นมาตรการ EV 3.5 รัฐจะอุดหนุนผ่านส่วนลดยานยนต์ EV นำเข้าประมาณ 100,000 บาทต่อคัน และกำหนดให้ค่ายรถยนต์ต้องตั้งโรงงาน EV ในประเทศไทยประมาณ 2-3 เท่า จากจำนวนที่นำเข้า ภาพรวมสิทธิประโยชน์จะน้อยกว่ามาตรการ EV 3.0 เพื่อเป็นธรรมกับผู้ผลิตที่ร่วมมาตรการก่อน และเน้นจูงใจค่ายรถที่ยังไม่ร่วมมาตรการ EV 3.0 อาทิเช่น ค่ายยุโรป คาดว่าจะได้รับความสนใจ เพราะปัจจุบันนั้นตลาด EV ในประเทศเติบโตสูงมากหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน โดยในปีนี้คาดว่ายอด EV จดทะเบียนป้ายแดงจะสูงถึง 600,000 คัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าและความโชคดีของประเทศไทย ในการจะเป็นฮับในอนาคตนะครับ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กับหลายๆส่วนนะครับ ได้เดินธุรกิจกัน หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้า BOI ดึง GAC Aion ยักษ์ใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าจีน ลงทุนกว่า 6,000 ล้านบาท นายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่าล่าสุดบริษัท GAC Aion New Energy Automobile หรือ GAC Aion ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV รายใหญ่อันดับที่ 3 ของประเทศจีน โดยยอดการขายรถยนต์ไฟฟ้ากว่า 2.7 แสนคันในปี 2565 ได้ตอบรับเดินหน้าลงทุนครั้งใหญ่ในประเทศไทย เบื้องต้นเงินลงทุนเฟสแรกกว่า 6,000 ล้านบาท คาดว่ายอดรถยนต์ไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นเป็น 600,000 คันในปีนี้ โดย BOI เชิญ 7 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนประกอบด้วยผู้แทนจากกรมสรรพสามิต กรมศุลกากร สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือสสอ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมขนส่งทางบก และสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย วงเล็บไทยซับคอน ร่วมให้ข้อมูลแก่บริษัท เพื่อสร้างความชัดเจนและความเชื่อมั่นในการเลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญในภูมิภาคอาเซียน อย่างไรก็ตามการให้ข้อมูลในครั้งนี้ เพื่อคลายข้อสงสัยของนักลงทุนในรูปแบบการให้บริการครบวงจรเบ็ดเสร็จณจุดเดียว ให้เห็นถึงความพร้อมของประเทศไทย ในการอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนโดยเฉพาะกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ข้อกำหนดเกี่ยวกับเขตปลอดอากร และเขตประกอบการเสรี การจัดตั้งบริษัทในไทย การจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า การจัดหาผู้ผลิตชิ้นส่วนที่ได้มาตรฐานในไทย และมาตรการสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะสิทธิประโยชน์ ส่งเสริมการลงทุนของ BOI และมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าของกระทรวงการคลังหรือ EV3 รวมทั้งร่างมาตรการใหม่ EV 3.5 เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ GAC Aion มากขึ้น นายหม่า ไห่หยาง ผู้จัดการทั่วไปด้านธุรกิจระหว่างประเทศบริษัท GAC Aion New Energy Automobile ในฐานะผู้บริหารที่รับผิดชอบโครงการการลงทุนในประเทศไทยกล่าวว่า บริษัทขอขอบคุณหน่วยงานรัฐต่างๆ ที่ให้ความช่วยเหลือเพื่อตอบข้อสงสัยและให้ความกระจ่างในจุดต่างๆ ถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการเริ่มต้นการดำเนินธุรกิจและการลงทุนของ GAC Aion ในประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวที่ดีมากๆสำหรับประเทศไทยกับการลงทุนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV นะครับเพื่อป้อนให้กับตลาด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ คืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นว่าในเขมรวุ้นเส้นไม่ให้มีกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์ เพราะบอกว่าประเทศกำลังพัฒนาต้องการทำทุกๆอย่างที่ทำเองได้ แบบนี้หรือเปล่า เรานั้นถึงเห็นตรรกะเขาว่าการเอาวัฒนธรรมชาติอื่นไม่ผิด การเลียนแบบอะไรก็ไม่ผิด แต่ จิตวิญญาณนั้นที่ไร้ศักดิ์ศรีเป็นของน่ารังเกียจ คนรุ่นต่อมาเลยอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดเพื่อให้จิตใจตนเองมีความมั่นคงขึ้น จะมวยจะโขน เพลงสมัยใหม่ เก่า การแต่งกายเร็วๆนี้น่ะสเลจันทรก็บอกจะสร้างแบรนด์กีฬาให้เท่า Adidas Nike แบบเขมรสไตล์คือเกาะกระแสไปโดยไม่สนใจลิขสิทธิ์ สรุปจริงหรือกฎหมายต่างประเทศว่าด้วยลิขสิทธิ์ไม่มีผลบังคับใช้ในเขมร ขอผู้รู้ตอบคำถามด้วย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า แต่ถ้าเอกชนถูกก๊อปงานฟ้องได้ค่ะ เช่นกรณีห้องเสื้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก๊อปได้แต่ส่งออกไม่ได้ มันแค่นโยบายขายฝัน เรียกความนิยมครับ ของก๊อปในเขมรก็มีจนล้น ปัญหาคือคนไม่มีเงินซื้ออยู่ดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนโลภมักทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเขมรก็อุดมไปด้วยคนเหล่านั้นด้วย เราน่ะเอาความยากจนมาอ้างเพื่อทำความชั่วไม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าพื้นฐานคือเขมรมีครับกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์แต่จะไปดำเนินการฟ้องร้องคงเป็นเรื่องลำบาก เลยดูเหมือนไม่มีถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คิดว่าฟ้องไปก็แค่นั้นเพราะระบบยุติธรรมอยู่ในมือให้สมเด็จวุ้นเส้นทั้งหมดคำพิพากษาก็ขึ้นอยู่กับมันนั่นแหละ ไม่งั้นจะมีหรือครับว่าการเลือกตั้งไม่มีพรรคฝ่ายค้านเอากับมันสิถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าทุกหน่วยงานของรัฐบาลไทยช่วยกดดันผมมั่นใจว่าทำได้แน่ 1. กระทรวงต่างประเทศออกไปบ่นในเวทีนานาชาติ 2. กระทรวงวัฒนธรรมทำนโยบายเชิงรุกและพาดพิงกรณีเขมรลอกเลียนแบบไทย 3. กระทรวงการท่องเที่ยวทำนโยบายเชิงรุกโฆษณาไปเลยว่าเราคือต้นแบบ 4. กรมทรัพย์สินทางปัญญาแจ้งในเวทีนานาชาติ 5. กระทรวงพาณิชย์กดดันโดยการลดการส่งออกนำเข้า 6. กระทรวงแรงงานลดการนำเข้าแรงงานจากเขมรและ ตรวจแรงงานเถื่อน 7. ตามชายแดนก็ตรวจให้เยอะขึ้น 8. กระทรวง ICT ต้องโปรโมทเกี่ยวกับเว็บเถื่อน และเพจที่มีข้อมูลบิดเบือนของเขมร 9. กระทรวงกลาโหมขู่บ้างเช่นซ้อมรบกับเวียดนามซ้อมรบกับลาวขู่เขมรมันบ้าง 10. กรุงเทพมหานครก็ตรวจตาจับพวกขอทานให้หมด คนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่ว่ามาทั้งหมดจะทำได้ถ้านักการเมืองและผู้มีอิทธิพลในประเทศไทยไม่มีผลประโยชน์ในเขมรค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ